จากกาฬสินธุ์ต่อเนื่องที่ขอนแก่นเลยนะคะ คุณประกายดาวอยู่ในสายค่ะพี่หนอมคะคุณประกายดาวสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีคนนำรูปของคุณประกายดาวไปไปใช้ใน Facebook ในทางไม่ดีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรารู้จักเขาไหมหรือว่ายังไง
นำ นำรูปไปใช้รูปสวยๆหรือว่ารูปอะไรเอาไป
อืม
อ่าเขาเอารูปปกตินี่แหละค่ะ แต่เขาไปทำแบบ แบบเอาเหมือนรูปตีนเหยียบหน้าแล้วก็คำพูดแบบประจานต่างๆ นานานะคะ
อ๋อ
หมายถึงมาเหยียบหน้าเรารูปเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่ทำเรารู้จักเขาใช่ไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เอ้า ไม่รู้จักแล้วทำไมเขาไปทำทำไมล่ะ
อืม
อันเนี้ยหนูก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูเคยคบผู้ชายคนนึงแต่ผู้ชายคนนั้นเขามีเมียแล้ว พอหนูรู้ว่าเขามีเมียแล้วหนูก็หนูก็ไม่ยุ่งกับเขาอีก แต่ผู้หญิงคนเนี้ยหนูไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเปล่าค่ะ
อืม
สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากเราเคยไป รู้จักกับสามีเขาอย่างนี้ใช่ไหมเราสันนิษฐานเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาเอาไปโพสต์ที่ไหน
ใน Facebook อะค่ะ
ทุกวันนี้ยังโพสต์อยู่ไหม
โพสต์อยู่ค่ะ ตลอดเลยค่ะ
ยังไม่ เออแล้ว
แล้วทุกวันนี้หนักกว่าเดิมอีกค่ะ
แล้ว
รู้แม้กระทั่งชื่อที่ทำงาน ชื่อบ้าน ชื่อคนที่บ้านที่อยู่ที่บ้านรู้หมด หนูก็งงว่าเขารู้จากหนูได้ยังไง
อื ม แสดงว่าเขาตามสืบมา
อืมแล้ว Facebook นั่นน่ะเดี๋ยวนะ Facebook นั่นเป็นชื่อสมมุติหรือว่าเป็นชื่อจริงสกุลจริงของเขา
เพราะ ค่ะ เป็น เป็นชื่อสมมุติค่ะ ภาพก็ภาพสมมุติค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นตัวจริงของเขาเลยค่ะ คือเขาไม่บอกอะไรใน
แล้วถ้า
Facebook เขาเลยค่ะ
เราไปดูในโปรไฟล์แล้วมีการโพสต์อะไรโน่นนี่นั่นไหมหรือทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะมาประจานเรา
ใช่ค่ะ
ทำมาประจานเรานะ
อืม คือตั้งใจเจตนา
ใช่ค่ะ
อื
เรารู้ได้เลยว่า
ม
เจตนาประจานเราเลยค่ะ
พอเข้าไปอ่านอืม ค่ะ
แล้วคุณครบหลักฐานเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้วใช่ไหม
เก็บค่ะ หนูแคปรูปแคปอะไรหมดทุกอย่างค่ะ
แล้วไปแจ้งความหรือยัง
อืม
อืมหนูเคยไปแจ้งความแล้วค่ะ ตำรวจเขาบอกว่าเขาไม่สามารถสืบได้ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันมันลึกเขาก็เลยไม่รับแจ้งความหนูเขาก็ให้หนูกลับบ้านนะคะ
ตำรวจโรงพักไหน
อืม
อ่าสน.คลองตันค่ะ
สน.คลองตัน
คลองตัน
หาเรื่องเข้าคุกกันนะสน.คลองตันน่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่รับแจ้งอ่ะเนาะ
ตำรวจคนนี่เขาเรียกว่าจะเรียกว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาผิดพรบคอมพิวเตอร์ก็ผิด
อืม ใช่ค่ะ เอาข้อมูล
ใช่ค่ะ
ลงในระบบคอมพิวเตอร์เนาะ
เอ ออะไรต่างๆเยอะแยะแล้วเขาไป
คือ
ค่ะ
แจ้งความแล้วตำรวจปฏิเสธ
ตอนหนูไปตอนหนูไปแจ้งความเขาบอกว่าเขาถามหนูว่ารู้จักผู้หญิงคนนั้นไหมหนูก็บอกว่าไม่รู้จัก แล้วเขาถามหนูว่ารู้จักชื่อไหมหนูก็บอกว่าไม่รู้จัก มีเบอร์ไหมหนูก็บอกว่าไม่รู้จักอ้าวแล้วจะแล้วเขาก็บอกว่าแล้วจะให้ผมไปตามเรื่องกับใครล่ะครับเขาบอกอย่างเงี้ย
อ้าวคุณเป็นตำรวจแล้วเขาจ้างคุณกินเงินเดือนประชาชนคุณเป็นตำรวจคุณมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ย
อืม นั่นสิคะ
เออ คุณประกายดาวอย่างนี้นะคุณจดเบอร์นี้ไป
อืม
ค่ะ
ครับจดเบอร์ไป
แป๊บนึงนะคะ
อืมคุณผู้ชมจดด้วยนะจดด้วยนะจดด้วยละครับเป็นประโยชน์แน่นอนครับจดเลยครับ เวลาเรามีเรื่อง นะครับแล้วก็นี่เป็นความผิดทางอาญาด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยการโพสต์การแชร์การนำข้อความมันเป็นเท็จเนี่ยจะจริงไม่จริงต่อให้เป็นเรื่องจริงแต่คุณเอาไปโพสต์เนี่ยเป็นการหมิ่นประมาททำให้เขาได้รับความเสียหายเขาไปแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
อืม
ถ้าเขารู้ตัวเขาจะบอกว่าเป็นใครถ้าเขาไม่รู้ตัวก็ไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สืบหาไง
ค่ะ
เออ ถ้าว่าของเขาหายแล้วชาวบ้านไม่รู้ว่าใครมาขโมยไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกเฮ้ยไม่รับแจ้งความหรอกไม่รู้ใครขโมยเอา
อืม
แล้วเราจะมีตำรวจไว้เป็นลิงทำไมเรา
ที่พึ่งของประชาชนนะคะ
นะ ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนนะครับ
อืม ค่ะ
เบอร์ศูนย์สองครับ
ศูนย์สองค่ะ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าค่ะ
แปดเจ็ดเก้าแปด
แปดเจ็ดเก้าแปดค่ะ
เป็นเบอร์รับเรื่องราวร้องทุกข์กรณีตำรวจไม่รับแจ้งความ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็เรียกว่าคณะกรรมการกรตร จดชื่อพลตำรวจโท
ค่ะ
เรวัต
ค่ะ
กลิ่นเกษร
จดไปเลยนะคะ
เลวัตนะคะ
อ่ากลิ่นเกษร
ค่ะ
นี่ท่านเป็นกรรมการชุดนี้ เพราะฉะนั้นเวลาไปแจ้งตำรวจเนี่ยไปแจ้งความเนี่ยมีคนเอารูปของเราไปทำแบบนี้แบบนี้ทำให้เกิดความเสียหายกับเราเรามาแจ้งความดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ก็สามารถจะตรวจสอบได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าตำรวจไม่รับแจ้งความบอกตำรวจเลยครับถ้าคุณไม่รับแจ้งหนูจะแจ้ง คณะกรรมการชุดนี้ชื่อย่อว่ากอไก่รอเรือตอเต่ารอเรือกรอตรอเขียนชื่อย่อไว้หน่อย
ค่ะ
อืมเป็นคณะกรรมการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีสำนักงานจเรตำรวจ นี่แหละจะทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าตำรวจไม่รับแจ้งความนะบอกเขาเลยเขาจะรีบรับ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่แจ้งรับแจ้งเฉยๆนะแล้วไปลงบันทึกประจำวันว่าไม่ใช่นะมาแจ้งความเพื่อจะสืบหาเพื่อจะดำเนินคดีบุคคลตาม
ค่ะ
Facebook นี้
อืม
ค่ะ
อืมเอาตามนั้นนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ